บริษัทบางใหญ่อุปกรณ์การแพทย์ของพี่ไก่นะครับ ATE รุ่น ยี่สิบสาม นะครับ ผมเห็นมีทุกอย่างนะสำรงสำลี
ครบหมดเลยสำหรับผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ที่บ้านมีครบหมดเลย
ทางพี่สกลเองอะค่อนข้างรักสถาบันมาก
มากพี่น้องเราเราลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริษัทบางใหญ่อุปกรณ์การแพทย์นะครับ หรือบางใหญ่เมดิแคร์ครับของพี่ไก่นะครับ ATE รุ่น ยี่สิบสาม นะครับ ที่นี่ขายอะไรบ้างนะครับ ที่นี่ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นสำลีเข็มฉีดยา เตียงนอนสำหรับผู้ป่วยติดเตียง หรือเตียงนอนแบบถึงขนาดโรงพยาบาลได้เลยนะครับแพมเพิร์สเนี่ยถ้าใครมีพ่อแม่แบบอายุเริ่มเยอะแล้วจะใช้แพมเพิร์สค่อนข้างเยอะที่นี่ขายขายเขาเรียกขายส่งและขายปลีก แต่น่าจะขายส่งเป็นหลักเนาะแล้วขายส่งให้โรงพยาบาลด้วย แล้วก็ขายส่งให้กับ เขาเรียกว่าคนที่จะเอาไปดูแลผู้ป่วยต่อได้ด้วยนะครับ แล้วก็สำคัญนะครับเหมือนเดิมนะครับสำหรับสมาคมศิษย์เก่าครับธุรกิจศิษย์เก่าช่างกลขสทบเนี่ย ธุรกิจนี้ของพี่ไก่รุ่น ยี่สิบสาม ก็รับ partner ที่จะติดต่อขายนะครับ เพราะเขาขายส่งด้วย นะครับรับ partner ที่จะไปขายให้ทางโรงพยาบาลต่างๆนะเพื่อหารายได้เพิ่มเติมนะครับก็เรียกมีค่าคอมมิชชั่นเล็กน้อยเป็นค่าขนมให้กับพี่ๆน้องๆได้ด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนี้พี่ไก่ไม่อยู่มีแฟนพี่ไก่อยู่ เดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยกับแฟนพี่ไก่ว่าตอนนี้มีมีสินค้าอะไรบ้าง แล้วก็สินค้าเนี่ยเขามีมากกว่าพันรายการเลยมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวครับดูครับสวัสดีพี่เกตครับวันนี้จะรบกวนพี่เกตช่วยแนะนำเกี่ยวกับบริษัทครับว่าขายอะไรบ้างนี้นะครับเดี๋ยวผมก่อนอื่นเลยผมถามนิดหนึ่งว่า
สวัสดีค่ะ
ก่อนจะมาทำเนี่ยคือ เกิดอะไรขึ้นถึงมาทำธุรกิจเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์ครับ
จริงๆแล้วพี่พี่ไก่หรือพี่สกลเนี่ยค่ะเขาขายให้กับโรงพยาบาลมาก่อนอยู่แล้ว
แกจบสาขาอะไรมาพี่
อ่ามหิดลอุปกรณ์การแพทย์ค่ะ
แต่เรียนช่างยนต์มาไหมหรือช่างไฟ
อ่าถ้าถ้าเป็นขส ช่างไฟ ถ้าเป็นมหิดลเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์ค่ะ
อ๋อ อ๋อก็ตรงตัวเลย
ตรงตัวค่ะ
อ๋อก็คือเป็นเซลล์ก่อน
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ก็คือเป็นเซลล์จนเริ่มเห็นช่องทางใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเหมือนกันแล้วก็คล้ายๆคล้ายๆกันหมดละ แล้วก็ก็คือเริ่มเริ่มขายแล้วก็สาขาแรกที่เปิดที่ไหนครับพี่
สาขาแรกเปิดอยู่ที่บางใหญ่ตรงตรงเส้นเมนทางเข้าบางใหญ่ค่ะ
อ๋อก็คือเป็นคนบางใหญ่ตั้งแต่เริ่มเลยอย่างนั้น
อ่าคุณสกลเป็นคนศาลายาค่ะ
เอ้าไกลๆบ้านผม
ค่ะแล้วก็พอเราทำสักพักหนึ่งแล้วเราเล็งเห็นว่าในบางใหญ่ไม่มีร้านไหนที่เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ทางการแพทย์
อ๋อ อืม
อ่าทุกครั้งที่ลูกค้าจะซื้อของไม่ว่าจะเป็นเครื่องผลิตออกซิเจนเก้าอี้นั่งถ่ายรถเข็นอุปกรณ์ต่างๆไปซื้อที่ศิริราชคือการเดินทางไปศิริราชอ่ะมันลำบากรถติดใช้เวลาไปกลับนาน
ส่วนใหญ่ก็ซื้อที่ไหนพี่เอออยากรู้ ครับ
เราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะเรามาลองทำดูว่าเอ่อ ถ้าเราทำในด้านนี้อยู่แล้วเนี่ยแล้วเราเอามาลงที่บางใหญ่อ่ะลูกค้าจะได้ไม่ต้องวิ่งไปที่ศิริราชมีอะไรก็มาหาเราที่นี่
อืม จริงแล้วผมว่า คือเราขับไปที่ไหนก็จะเจอร้านร้านขายยาร้านขายยาร้านขายยา
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นร้านขายยาไม่ค่อยมีอุปกรณ์
ผมแทบไม่เห็นร้านขายอุปกรณ์ทางการแพทย์เลย
ใช่ค่ะ
น้อยมากอะ
น้อยมาก
search ก็แทบไม่เจอแล้ว
ใช่ค่ะ
ที่นี่คือเขาเรียกว่ายังไม่ใช่โกดังใหญ่
ยังค่ะ
อืมสินค้านี่คือสินค้ามีเกี่ยวกับอะไรบ้างพี่
สินค้ามีเกี่ยวกับเอ่อจะเป็นในเรื่องของเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยา และก็คู่รูปภัณฑ์อ่าเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยาก็จะเป็นพวกอ่าไม้พันสำลี
อืม ครับ
ผ้าก๊อซ
ครับ
แมสแล้วก็จะเป็นพวกสแตนเลส
อ่าฮะอ่าฮะ
ว่าจะเป็นกระปุกสำลี อ่าประมาณนี้แล้วก็
อืม
forceps จาถาดหลุมทำแผลถาดสแตนเลสอุปกรณ์สแตนเลสต่างๆ
อืมลูกค้าส่วนใหญ่นี่เป็นเป็นอะไรครับเป็นโรงพยาบาลเหรอพี่
อ่าส่วนใหญ่แล้วเป็นโรงพยาบาลคลินิก
อืมแล้วเขาไปเจอพี่ในช่องทางไหนอะพี่ส่วนใหญ่แล้ว
ใช่ค่ะ อ่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็น ไลน์ แอด
ไลน์แอด
แล้วก็ใน Shopee ออนไลน์
ก็คือจะจะเจอจาก Shopee แล้ว add ไลน์แอดมาอย่างเงี้ยแหละฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเผลอๆผมอาจจะซื้อเคยซื้อสินค้าพี่เลยโดยที่ผมไม่รู้ตัว มีแววนะเนี่ยเออ Shopee
อาจจะเป็นไปได้ก็ได้
เป็นไม่ได้นะผมผมผมว่ามีมีมีสิทธิ์นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วสินค้ามีประมาณได้ยินว่าเป็นพันรายการเลยพี่
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แต่ตอนนี้เรายังเอาลงออนไลน์ได้ไม่หมด
ไลน์แอดอืม โอ้โหแล้วแล้วอืมก็ต้องก็ต้องทักทางไลน์แอดอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
อ่าว่าต้องการอะไรพี่ก็เสนอให้เขาดู
ใช่ได้เลยค่ะ
โอ้โหอย่างอย่างพวกเตียงนอนเนี่ยผมเห็นเยอะมากเลย พวกเนี้ย ในจินตนาการผมคือต้องแบบเกือบแสนหมดเลยมันมีแบบราคาหลักไม่แพงด้วยไหมครับ
ค่ะ เอ่อมีราคาหลักไม่แพงด้วยค่ะถ้าหลักไม่แพงเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทค่ะ
เริ่มต้นเท่าไหร่พี่ โอ้โหก็คือไว้ใช้กับที่บ้านเผื่อแบบพี่ๆน้องๆมีแบบคนป่วยติดเตียงก็สามารถเริ่มใช้ได้แล้วนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช้ได้ค่ะ
โอ้โหแล้วผมเห็นมีทุกอย่างนะสำรงสำลีแล้ว
มีครบหมดเลยสำหรับผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ที่บ้านมีครบหมดเลยทำเป็นห้องห้องพยาบาลห้องหนึ่งได้เลย
อย่างอีกสาขาหนึ่งเนี่ยของพี่อยู่ที่ไหนนะพี่
อยู่ศาลายาค่ะ
มีโกดังอีกไหมพี่หรือมีสองที่
โกดัง ที่ศาลายาจะเป็นสำนักงานใหญ่นะคะแต่ว่า product จะไม่ค่อยเยอะ
อืม
อ่าแต่ถ้าเป็นที่ชลบุรีจะเป็นโกดังเตียงค่ะ
โหสามที่เลยพี่
ใช่ค่ะ
โหแล้วแล้วยิงไกลๆทั้งนั้นเลยนะ
อ่ายิงไกลๆเลย
อะไรกับสมมติว่าผมมีอ่าอ่าสมมติมีลูกค้าอยู่เชียงใหม่ก็ส่งไปรษณีย์เอาอย่างเดียว ได้ไหมส่งได้
อ่าส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ค่อยส่งไปรษณีย์ถ้าเป็นเตียงนะคะ
อ่าครับ
เราเราจะใช้ขนส่งเอกชนที่เป็นรถในเครือของเรานะคะ
อ๋อ
ในในเครือในพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่บริษัทก็ไปส่งเอง
อืมแล้วก็ผมคุยกับพี่เมื่อกี้ก็คือปกติแล้วก็คือพี่จะมีเป็นเซลล์ออนไลน์หรือครับเป็นอะไรยังไงพี่เวลาเสนอขายให้ก็ตามโรงพยาบาลต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นเซลล์ออนไลน์ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ก็จริงๆแล้วถ้ามีพี่น้องๆจริงๆพี่ผมคุยกับพี่เมื่อกี้ พี่บอกว่าพี่ทางพี่สกลเองอ่ะค่อนข้างรักสถาบันมาก
มาก
แล้วก็แล้วก็ก็พยายามอยากจะอุดหนุนสินค้าของพี่ๆน้องกันเยอะแต่ว่าอย่างที่ผมมาทำคลิปเนี่ย คือไม่มีใครรู้ว่าเอ้ยคนนี้ทำอะไรคนนี้ทำอะไรเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนก็มีแบบญาติพี่น้องนะครับเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุก็ต้องใช้แพมเพิร์สอะแน่ๆมีแน่นอนอย่างผมคุณยายเนี่ยใส่แพมเพิร์สเดินทางไม่ใส่ไม่ได้ไม่ใส่นี่เรียบร้อยรถเละเลย
แน่นอน
ก็ต้องใช้เหมือนกันเดี๋ยวผมก็ต้องอุดหนุนทางทางพี่สกลเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
คือแล้วยังไม่พอแค่อุดหนุนใช้เอง สามารถติดต่องาน
ได้
ติดต่องานอ่ะเป็นมีคลินิกนี้เอ้ยน่าจะซื้อนะลองเข้าไปคุย หรือโรงพยาบาลอาจจะรู้จักกว่าจะซื้ออ่ะก็ติดต่อมาทางพี่สกล
ได้
ก็มีเปอร์เซ็นต์อะไรได้หาเขาเรียกเป็นเปอร์เซ็นต์นะพี่เนาะให้เป็นเปอร์เซ็นต์เอา
ค่ะ
แล้วเวลาจะส่งก็คือออกเป็นบิลในนามหัว
บริษัทได้เลย
อ่าบริษัทของทางพี่เก๋ได้เลย
ได้ได้หมด
อ่าก็ก็ก็ง่ายครับไม่ต้องแบบโอ้โหต้องไปเปิดบริษัทเองออกไปกำกับภาษีเองไม่ต้อง
เอาไม่ต้อง
ก็นี่เลยแล้วก็ทางพี่เก๋ก็ส่งให้ได้เลย
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องวุ่นวายก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งครับเผื่อใครสนใจอยากจะหารายได้เสริม
ใช่
หรืออยากจะอุดหนุนสินค้าพี่เพียงน้องในราคาพิเศษ เราก็มีส่วนลดกันนิดหน่อยได้นะพี่เนาะ
ถูกต้อง ค่ะได้ได้
อ่าครับแล้วก็อยากให้พี่เก๋ฝากถึงถึงเนี่ยถึงร้านครับบางใหญ่เนี่ยครับบางใหญ่อุปกรณ์การแพทย์ว่าเอ่อมีอุปกรณ์ในอนาคตจากอะไรบ้าง แล้วก็มีส่วนลดอะไรบ้างครับ
อ่าในส่วนของร้านบางใหญ่อุปกรณ์การแพทย์นะคะอ่าถ้าลูกค้าสนใจแล้วก็ทักมาใน ไลน์ แอดรบกวนนิดนึงว่ามาจากอ่า
สมาคมศิษย์เก่าแล้วกันช่างกลขสทบครับ
โอเค ใช่แล้วเราจะมีส่วนลดพิเศษให้อ่าปกติแล้วจริงๆเราลดลูกค้าทั่วไปแค่ห้าเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
แต่สำหรับพี่น้องเราเราลดให้สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม
ค่ะ
จริงๆเมื่อกี้ขายถูกอยู่แล้วนะครับผมเห็นลูกค้ามาซื้อหน้าร้าน
อ่าถูกค่ะจริงๆก็ขายถูกอยู่แล้ว
ถูกถูกอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะเรา
ยังลดอีกนะ
ลดค่ะเพราะว่าอ่าทางเราเหมือนขายให้กับพี่ๆน้องๆในในราคาที่ อ่าค่อนข้างที่จะถูกค่ะแล้วก็
อืม
เอาตรงๆว่าเราไม่ได้บวกกำไรอะไรค่อนข้างที่จะสูงมาก
ครับ
อ่าเหมือนขายขายแล้วก็ต่างช่วยเหลือกันไปดูแลกันไปค่ะ
อย่างเงี้ยเคยมีลูกค้าบอกปากต่อปากแล้วก็อุดหนุนต่อเรื่อยๆอ่า
ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้อยู่แล้วพี่พอผมดูราคาและสินค้าเนี่ยได้มาตรฐานเนี่ยเครื่องวัดความดันก็ออมรอน
มาตรฐานค่ะ
ทั้งนั้นเลย
ได้มาตรฐานที่อื่นจะขาย แพงกว่า
อ่าครับ
แต่ของเราจะขายถูกกว่าแล้วก็ลดราคาได้อีก สมมุติว่าเราเราเราลดราคาอยู่แล้วห้าเปอร์เซ็นต์ลูกค้าบอกว่าเงินเราไม่พอนะขออีกหน่อยได้ไหมอะไร
อืม ตกใจดิว่าผ่อนจ่าย <laughs> โอ้โห
<laughs> ไม่ไม่ถึงกับผ่อนจ่ายค่ะ
รับบัตรเครดิตด้วยพี่
อ่ารับบัตรเครดิตด้วยค่ะ
แต่ชาร์จแต่ชาร์จหน่อยเนาะไม่ชาร์จเหรอ
อ่าชาร์จกับทางร้านค่ะไม่ชาร์จลูกค้า
อ่าผม เอาอืม
ธนาคารจะถามเราว่าจะชาร์จกับลูกค้าหรือชาร์จกับทางร้าน
อ๋อ support เอง
ใช่ค่ะบางที่เขาเขาจะชาร์จกับลูกค้า
ใช่ผมมาชาร์จกับลูกค้าผมพูดตรง
<laughs> แต่ของเราอ่ะชาร์จชาร์จในบริษัทเองเลย
ๆอ๋อเจ็บเจ็บที่เราเบาที่สุด
เจ็ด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 เรา
<laughs> เจ็บที่เราเบาที่สุด
ใช่ใช่ค่ะช่วยเหลือกันไปอะไรประมาณนี้ใช่ค่ะแล้วลูกค้าก็จะเป็นปากต่อปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมไม่ไม่ไม่ต้องถึงขั้นผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนพี่ก็ชาร์จมันจะเจ็บมันจะเจ็บหนักกว่านั้นนะพี่
อ้าวไม่ไม่ถึงไม่ถึง อันนั้นมันหนักมากใช่ใช่ค่ะ
มันมันมันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือร้านรับภาระนะฮะเดือนละหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อ่าประมาณ
หักหักหักชาร์จก็โดนแล้วนะ อันนี้โอ้โห
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
สุดยอดนี่ต้องเป็น dealer ใหญ่นะครับ เพราะว่าขายหน้าร้านถูกอยู่แล้ว ให้ส่วนลดกับพี่น้องอีก สิบเปอร์เซ็นต์อีกโอ้โหนี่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 แปลว่านี่นี่
ใช่ค่ะใช่
dealer ใหญ่นะ พูดตรงๆเลยนะ ก็วันนี้ก็พูดไงดีก็ขอบคุณพี่เก๋มากครับแนะนำสินค้าเยอะมากเลย
เรายินดีค่ะ
แล้วก็ถ้ามีพี่น้องท่านใดอยากให้เราไปรีวิวนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ยินดีครับ อยากให้พี่น้องอะรู้จักว่าเฮ้ยพี่คนนี้ทำงานอะไรเออขายสินค้าเกี่ยวกับอะไรบ้าง แล้วก็มีแบบรับ partner ไหมในการช่วยกันหารายได้ เพราะมีพี่พี่พี่น้องหลายคนครับ ทำงานประจำก็อยากทำกิจการส่วนตัวหรืออยากหารายได้เสริม แต่ไม่รู้จะเริ่มจะยังไง ไม่รู้จะปรึกษาใคร
อืม
กลัวไปเจอใครก็ไม่รู้แล้วเขาก็หลอกอะไรเงี้ย
อืม
ผมว่าอันนี้ก็เป็นช่องทางที่ดี เพราะว่าไม่ต้องไม่ต้องลงทุน ใช้โทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์ ใช้การพูดคุย connection ให้เป็นประโยชน์
ใช่ค่ะใช้ เอไอให้เป็นประโยชน์
ก็หารายได้ได้ อันนี้สำคัญครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่เคมากครับอุตส่าห์พามาแนะนำร้านครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่สวัสดีครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ